วันนี้อากาศร้อนมาก เห็นแดดข้างนอกก็ไม่อยากออกไปไหนแล้วอ่ะ อยู่บ้านทำไอติมกินกันดีกว่า ไอซ์ป๊อปมิกซ์เบอร์รี่ น่ากินสุดๆ ไปดูส่วนผสมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ต้มน้ำกับน้ำตาล น้ำ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม น้ำตาล สองร้อย กรัม ตั้งบนไฟกลาง คนให้น้ำตาลละลาย ต้มจนเดือดเลย เดือดแล้ว รอตั้งนาน พอเดือดแล้วเขาบอกว่าให้ปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ ไฟอ่อน ไฟอ่อนเสร็จแล้วก็คน คน เคี่ยว เคี่ยวต่อประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ห้าถึงสิบ นาที จะเวลา ค่ะ น้ำเชื่อมเราก็เย็นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ มิกซ์เบอร์รี่ ซึ่งหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เขาขายแบบแช่แข็ง เราจะใส่ลงไปในหม้อน้ำเชื่อมเลย เอ่อ มิกซ์เบอร์รี่ สองร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ แช่แข็งนะ เติมน้ำเลมอนและเกลือ น้ำเลมอน สี่ช้อนโต๊ะก็ประมาณหนึ่งลูก บีบลงไปเลย เนี่ยต้องเอามือรองเม็ดไว้นะ เพราะเม็ดจะออกมา หรือว่าใช้กระชอนก็ได้ ใช้กระ ออกแรงมาก ได้บริหารกล้ามไปด้วยเลยเนี่ย อึ๊บ นี่ มือเลอะล้างมือกัน เกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชา ช้อนหนึ่งส่วนสี่แต่ว่าตักแค่ครึ่งเดียว อ่า คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียด ไปปั่นแล้วนะ หืม กลิ่นหอมมาก กลิ่นเบอร์รี่หอมมาก แต่ว่าใครชอบกินอย่างอื่นก็น่าจะใส่ผลไม้อย่างอื่นได้นะ ใส่แทนไปเลย โอเค อ่า ปั่นจนละเอียด น่าจะละเอียดแล้วแหละ เฮ้ย ใช้พลังแขนอีกแล้ว สีสวยมาก สีสวยมากเลย กลิ่นหอมด้วย เย้ เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ เอาไปกรอง ใช้ไม้ช่วยคนหน่อยก็ได้ น่าจะเหมาะสำหรับคนชอบกินเปรี้ยวนะ น่าจะเปรี้ยวสะใจ อืม เปรี้ยวจริงด้วย กรองเศษเมล็ดออกเพราะว่าเวลากินจะได้ไม่เจอเมล็ดเดี๋ยวแบบติดฟัน แข็งๆ โอเค เสร็จแล้ว เทลงพิมพ์ไอติม อันเนี้ยปันซื้อมาแต่ว่าฝามันแอบแบลไปนิดนึง ก็เลยเปลี่ยนเป็น แท่งไอติมดีกว่า เวลาถ่ายรูปจะได้ดูฮิปๆเนาะ เทเลย กลัวหกจัง เอ๊ะ หกจนได้ แล้วก็วิธีปักพิมพ์ไอติมเราจะเอาฟอยล์มา ปิดไว้ก่อน ไม้ไอติมจะได้ไม่แบบจ่อมลงไปจนก้น อ่า ก็จะใช้มีดปักก่อน มีดเจาะ ให้เป็นรู โอเค ขอเล่นก่อน ตั้งใจมากกลัวมันเบี้ยว กั้นหายใจด้วยจะได้แบบ นิ่งๆ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เข้าช่องแข็ง แช่จนมันแข็งเลยค่ะ ก็คงอีกนานเลย เพราะงั้นเราไปนอนตากแอร์รอดีกว่า แข็งแล้ว น่ากินจังเลย จะได้กินแล้วเย่รอมาตั้งนาน กว่าจะแข็ง กินเลยดีกว่า อืม เย็นอ่ะ สะใจมาก ชื่นใจ อร่อย เปรี้ยว หวานด้วย กำลังดีเลย อืม